น้องอุ๋มอิ๋มพรประภา ณระแสงครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับผมนี่คือคนแรกนะเราไม่ได้เรียงตามลำดับแต่อย่างใด
ค่ะ
คะแนนไม่ได้เรียงด้วย
ค่ะ
นะครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะคะ MUT Rayong หนึ่ง สอง ค่ะ
น้องแคทแคทรีนเดวี่ผ่านไปแล้วสองหมายเลขนะครับผมและคนต่อไป MUT Rayong ศูนย์สามครับน้องใบเตยหฤทัยน้อยลา
กองเชียร์เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสามสาวงาม
ใช่ครับ
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไป MUT Rayong หนึ่ง ห้า ค่ะ
น้องแอนชวีธารไกลกัดยินดีด้วยนะครับผมสี่หมายเลขแล้วนะครับตอนนี้กองเชียร์ทางบ้านก็อาจจะถูกใจนะครับหลายๆคนเชียร์หมายเลขไหนอยู่นะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ฮะและหมายเลขต่อไปครับ MUT Rayong หนึ่งสามครับทอฟ้าทอฟ้าสารกูล
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะคะ เรายังเหลืออีกห้าที่ยืนค่ะ ผู้ผ่านเข้ารอบท่านต่อไป MUT Rayong กองเชียร์ว่ายังไงคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ ศูนย์ เก้า ค่ะ
น้องอายอภิญญาชุ่มชูจันทร์ครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วสำหรับสิบคนสุดท้ายเหลืออีกสี่ที่นั่งฮะใครจะได้ไปต่อ MUT Rayong สองพันยี่สิบสี่ และหมายเลขต่อไปนั่นคือ MUT ศูนย์หนึ่ง พี่พราวนิธิวรรณฝนทิพย์ครับโอ้โหกองเชียร์ด้านหน้านี่เชียร์กันเสียงดังมาก
เธออยู่คนเดียวตรงนี้เลยนะคะ
<laughs>
ยืนยืนใกล้เราที่สุด
ใช่ฮะและหมายเลขต่อไปครับ MUT Rayong ศูนย์เจ็ด ครับ น้องแพท ธัญญาพร คชรินทร์
เอาละค่ะ หนึ่งที่ยืนคนต่อไป
ตื่นเต้นอะ
เป็นคนที่เก้าแล้วนะ
ครับผมเหลืออีกสองที่นั่งเท่านั้น
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ MUT Rayong หนึ่งสี่ค่ะ
กวางตุ้งกฤษณาหงสูงครับ ยินดีด้วยนะครับผมและนี่คือคนที่เก้าและเหลืออีกหนึ่งที่นั่งเท่านั้นที่คุณจะได้ไปต่อในรอบสิบคนสุดท้าย และ คนที่สิบ MUT Rayong นั่นคือหมายเลข หมายเลข หมายเลข หนึ่งศูนย์ครับบอลลูนสุกัญญาพรภูบาลยูฮู และนี่คือสิบคนสุดท้ายสำหรับ MUT Rayong สองพันยี่สิบสี่
และขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ พวกเธอทำได้เต็มที่มากๆนะคะ และจักรวาลนี้นะคะยินดีต้อนรับพวกเธออีกในครั้งต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้ดีๆ พิธีกรจะประกาศสองครั้งนะคะ
ใช่แล้วนะครับผม และสำหรับ หมายเลขแรกนะครับผมเราจะเรียง
ค่ะ เราขออนุญาตเรียงลำดับ
จากที่ประกาศไปเมื่อสักครู่แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
กับ MUT Rayong ศูนย์สอง นะครับ น้องอุ๋มอิ๋มพรประภานรแสงครับ และการแสดงทัศนคติในรอบสิบคนสุดท้ายนี้คำถามก็คือ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับ อีกครั้งนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง พร้อมแล้วจับเวลาเชิญครับ
อิ่มขอเลือกที่จะโปรโมทวัดลุ่มหรือวัดลุ่มมหาชุมพลค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่พักทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีต้นสตืออายุร่วม สามร้อย ปี เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากๆค่ะ รากแก้วถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราคนไทยแนะนำให้คนต่างชาติรู้จัก คนในพื้นที่รู้จัก และตัวอิ่มเองกำลังจะมาเป็นลูกหลานของชาวจังหวัดระยอง ซอฟต์พาวเวอร์สถานที่ที่บ่งบอกว่าเราคือคนไทยและมีเอกราช นี่แหละค่ะ คือวัดลุ่มแห่งจังหวัดระยองค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอนะคะสำหรับ MUT Rayong ศูนย์สอง ค่ะ
น้องอุมอิมนั่นเองนะครับ
ท่านต่อไปเลยนะคะ
มาถึง ใช่ครับ
ขอเชิญนะคะ MUT Rayong หนึ่งสอง ค่ะ
น้องแคท แคทรีน เดวี่ฮะ และคำถามก็คือ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับ อีกครั้งนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ค่ะ แคทอยากจะแนะนำเป็นเกาะเสม็ด เพราะเกาะเสม็ดที่เนี่ยสวยและสร้างรายได้ได้ดี โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติ เนื่องจากบนเกาะเนี้ยมีทะเลอย่างเดียวไม่พอจากประสบการณ์ของแคท มีทั้งวิว มีร้านอาหารที่อร่อย มีการบริการที่ดีของผู้คน และที่สำคัญนะคะ ยังสื่อถึงวรรณคดีไทย เช่น จากเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ซึ่งจะสามารถเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยนั้นมีเอกลักษณ์และสวยงาม ไม่ใช่แค่วิวและทัศนียภาพค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอค่ะ MUT Rayong หนึ่งสอง นะคะ น้องแคทนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ทุกคนทำเวลาได้ดีนะครับ มาถึงหมายเลขต่อไป
MUT Rayong ศูนย์สาม ค่ะ
น้องใบเตยหฤทัยน้อยลาครับ และคำถามก็คือ โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับ อีกครั้งนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
จังหวัดระยองนะคะมีพื้นที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของประเทศไทย และยังอยู่ติดอ่าวไทย ดังนั้นเตยจึงอยากแนะนำให้ไปที่เกาะเสม็ดค่ะ เพราะเกาะเสม็ดนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระยอง และได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ บนเกาะเสม็ดนะคะก็มีที่ให้ท่องเที่ยวมากมาย เช่น หาดทรายแก้วที่มีสีขาวโดดเด่นค่ะ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จังหวัดระยองนะคะมีอัตราการขยายตัวของรายได้มากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ And I would like to invite everyone to visit Rayong and see what we have to offer, from food and attractions to all rich culture. And I believe that Rayong, that I believe that Rayong has a great potential for growth and development. Thank you.
และนี่คือคำตอบของเธอนะคะ MUT Rayong ศูนย์สาม นะคะ น้องใบเตยค่ะ
ครับ มาถึงหมายเลขต่อไปครับ MUT Rayong หนึ่งห้า ครับ น้องแอน ทวีธารไกรกัดครับ
ค่ะ
คำถามเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยว <laughs> คำถามคือโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับ ให้โปรโมทสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
แอนขอเลือกเกาะเสม็ดค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะก็เป็นการรวมกลุ่มกันของเหล่า แอล จี บี ที ค่ะ เพราะว่าแอนรู้สึกว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะคะ ไม่ได้อยู่ที่เพศสภาพค่ะ และแอนก็มีพี่ชายแล้วก็เพื่อนชายนะคะ ที่เป็น แอล จี บี ที และเขามาเที่ยวที่เกาะเสม็ดในช่วง Pride Month
อ่าและเขาก็มีความประทับใจมากๆค่ะ แล้วมาบอกแอน และแอนก็มาที่เกาะเสม็ดในเอ่อจากคำบอกกล่าวของพี่ชายแล้วก็เพื่อนค่ะ แอนได้รับความประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆ แอนเลยอยากจะชวนชวนทุกคนนะคะ ให้มาเที่ยวที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองค่ะ เพราะว่าคุณจะได้รับความประทับใจแล้วก็เอ่อความสุขกลับไปแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบของน้องแอนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเชิญ MUT Rayong นะคะหนึ่งสามค่ะ
ครับ หนึ่งสาม เป็นหนึ่งสามก่อนนะ
เป็นหนึ่งสามก่อนนะคะ
คุณทอฟ้าทอฟ้าสารกูลนะครับคำถามนะครับก็คือ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
สำหรับทอฟ้านะคะ ทอฟ้าให้ความสำคัญในการท่องเที่ยวที่ระยอง โดยอยากจะให้ทุกคนนะคะที่มาจังหวัดระยองได้ไปกราบสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดระยองก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทอฟ้ามาทุกครั้งทอฟ้าก็ต้องไปที่นี่เพื่อกราบสักการะเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดระยองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จังหวัดระยองมีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหลากหลาย เช่นร้านอาหารหรือว่าหลายอย่างนะคะ ก็อยากให้ทุกคน เช่นผลไม้ด้วยนะคะ ทุเรียนเป็นแหล่งขึ้นชื่อของจังหวัดระยอง ก็อยากจะให้โปรโมททุเรียนเป็นแหล่งท่องเที่ยว เช่นจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดระยอง โดยการที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีชื่อของจังหวัดระยองนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักผลไม้ไทยมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ทุเรียนก็ดังอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้ดังยิ่งไปกว่าเดิมอีกนะคะ
เรียบร้อยนะคะทั้งหมดนี้คือคำตอบของน้องทอฟ้าค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะเชิญ MUT Rayong ศูนย์เก้าค่ะ
น้องอายนะครับอภิญญาชุ่มชูจันทร์นะครับคำถามเหมือนกันเลยนั่นคือโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับพร้อมแล้วจับเวลาครับ
I believe I want to call out to this world ว่าจังหวัดระยองของเรานะคะ มีธรรมชาติที่สวยงามเพียงใด เช่นเกาะเสม็ด เกาะลังนอก หาดทรายแก้วค่ะ แต่การที่เราคิดจะทำการใหญ่ ตัวน้องอายเองก็ไม่สามารถทำคนเดียวให้สำเร็จได้ แต่หากได้ความร่วมมือจากทุกคน เพื่อที่จะผลักดันและส่งเสริมให้จังหวัดระยองของเรานำส่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามขนาดนี้ออกสู่สายตาชาวโลกไปพร้อมกัน Because I want to move forward together with the world for benefit of everyone. Thank you.
เรียบร้อยค่ะ MUT Rayong ศูนย์เก้าค่ะ
ใช่แล้วครับ
ต่อไปนะ นะคะขอเชิญ MUT Rayong ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
น้องพิพราว นิธิวรรณฝนทิพย์ครับ และคำถามก็คือ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองนะครับ อีกครั้งนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดระยอง ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าจังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มาก และสิ่งที่พีจะพูดวันนี้ก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งที่จะเสนอให้ทุกคนรู้วันนี้ก็คือสวนพฤกษาศาสตร์จังหวัดระยองค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รวมถึงแหล่งเรียนรู้มากมาย พืชพันธุ์หนาๆรวมถึงแหล่งเช็คอินที่ถ่ายรูปและคาเฟ่อีกด้วย ถ้าใครไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดระยองมาก่อน พี่ขอแนะนำซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งที่ คือสวนพฤกษาศาสตร์จังหวัดระยองค่ะ
คำตอบของน้องพิพราวค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆค่ะ
ครับ ใช่ฮะ มาถึงหมายเลขต่อไปนะครับ MUT Rayong ศูนย์เจ็ด ครับ น้องแพท ธัญพร คชรินทร์ คำถามนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับ อีกครั้งครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ค่ะสำหรับแพทแล้วนะคะ ที่ที่แพทชอบและชอบไปมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือเกาะทะลุค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่สำหรับใครที่ชอบดำน้ำหรือชอบทะเล ชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัย แพทแนะนำที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสถานที่ที่สวยมากและจุดเช็คอินที่น่าสนใจเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นถ้ำนะคะที่สามารถมองทะลุและมองเห็นทะเลของอีกฝั่งได้ และที่สำคัญนะคะรูปถ่ายสวยมากๆเลยค่ะ แพทนะคะชื่นชอบการดำน้ำและปลาที่น่านะคะว่ายน่ารักมากๆเลย สามารถมองปะการังได้ด้วย รักทะเล รักระยอง มาที่ระยองนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคำเชิญชวนนะคะ
ครับ
ท่านต่อไปนะคะ เชิญ MUT Rayong หนึ่งสี่ ค่ะ
ครับน้องกวางตุ้งกฤษณาหงสูงนะครับ คำถามนะครับ ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าจังหวัดระยองเป็นเมืองที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าเราจะมีสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทะเลนะคะ หรือว่าเอ่อป่าเขาต่างๆ หรือว่าสวนผลไม้นะคะ ทราบหรือไม่ว่าจังหวัดระยองเรานี้เป็นเมืองที่ส่งออกผลไม้อันดับต้นๆของประเทศ ถ้าสมมติว่าชอบผลไม้แนะนำให้ไปเที่ยวสวนละไมชอบทะเลให้ไปเกาะเสม็ดและเกาะมันนอกเกาะมันใน แต่ถ้าชอบกวางให้เลือกกวางนะคะ
นี่ค่ะก็น้องกวางก็แนะนำหลายที่นะคะแนะนำตัวเองด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะเราจะมาฟังคำตอบและคำเชิญชวนนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
MUT Rayong สิบค่ะ
น้องบอลลูนสุกัญญาทองภูบาลนะครับคำถามโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองครับให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจังหวัดระยองถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
If you say Rayong, you can imagine the sea is the one. บอลลูนอยากจะแนะนำเป็นทะเลค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบอลลูนที่บ้านชอบไปทะเลค่ะ ก็เลยเคยไปเกาะเสม็ดค่อนข้างบ่อย Uh, if you love the beachy side, you can uh, go to Bedside House. And then if you want to relax, you can go uh, Hat House. Yeah, uh, and เกาะเสม็ดซื้อ갖고 싶어요. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ
นี่คำตอบของเธอนะคะคำเชิญชวนที่จะชวนทุกคนมาเที่ยวจังหวัดระยองนั่นเองนะคะก็ผ่านพ้นไปค่ะสำหรับ
ทั้งสิบ
สิบคำเชิญชวนที่ระยองเนี่ยมีของดีจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่